รายการ BG Goal นี้ครับไปที่สนาม SCG Stadium ครับเพื่อชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลการกุศลครับ ชิงโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเป็นครั้งที่ 3 ครับเพื่อหาเงินรายได้ มอบให้กับคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ เพื่อสนับสนุนครับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยครับ เป็นทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยสู้ศึกกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 11ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ โดยการพบกันทั้ง2ครั้งนี่ต้องบอกว่าผลัดกันได้แชมป์คนละครั้งครับ โดยครั้งแรกนั้นเป็นทางบางกอกกล๊าส FC ได้แชมป์ไปครับส่วนครั้งที่2นี่เป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ด ครั้งที่3นี่ทั้ง2ทีมนี่ จัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามครับ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีกัปตันทีมทั้ง2ทีมครับดัสกรทองเหลารวมไปถึงทางชาตรีฉิมทะเล ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นนี่ก็มีการมอบของที่ระลึกให้กับแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ในวันนี้ครับ ออกสตาร์ทเกมในครึ่งเวลาแรกครับ บางกอกกล๊าส FC ได้ลุ้นก่อนครับจากจังหวะทำชิ่ง แล้วก็แตะมาแล้วไม่มีใครครับเป็นโกชิโอคุโบะเก็บได้แล้วก็ยิงที่เสาแรกครับแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบ สุภเสกไก่แก้วลุยไปจังหวะนี้โดนสกัดแล้วก็บอลมาเข้าทางของทาง โกชิโอคุโบะครับแล้วก็อีกครั้งครับลูกยิงของชาตรีฉิมทะเลแต่ว่ายังไม่เข้ากรอบครับนี่สลัดอาการบาดเจ็บลงมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับสำหรับเจ้าหนุ่มชาตรีฉิมทะเล ฟรีคิกของสุภเสกครับเปิดไปหน้าประตูแล้วหม่งจังหวะนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ เป็นทางเจษฎากรเหมแดงครับสอดเข้ามาหม่ง บอลมันต่ำครับต้องก้มลงไปหม่งครับทำให้หม่งยากแล้วก็บุกจังหวะนี้ทางกราบขวาครับ ภูริทัศน์จาริกานนท์ครับยิงเลยครับจังหวะนี้แต่ว่าวิษณุศักดิ์แก้วเรืองครับ ยังถอยไปปัดบอลทิ้งไปได้ครับ เหลือบเห็นออกมาไกลครับแล้วก็ยิงเลยครับ ลูกยิงของเสกสิทธิ์ศรีใสครับโดนปฏิเสธโดยทางธีรพงศ์พุทธสุขาครับที่ได้โอกาสลงสนาม แทนที่ของนฤทธิ์ทวีกุลครับที่บาดเจ็บ ฟรีคิกของบางกลาสดาโกทาเซฟกี้ตักมาแล้วก็หลุดกรอบไปนิดเดียวครับโอ้โห ปั่นด้วยขวาบอลโค้งข้ามกำแพงครับแต่ว่ามันหลุดกรอบครับไม่เข้าประตู ดาโก้ได้ยิงอีกครั้งครับโอ้โหแต่ว่าบอลไปชนคานครับ ซ้ำอีกทีได้ไหม ยัง อยู่ที่โกชิโอคุโบะครับ โกชิมองแล้วตักไปหน้าประตูครับแต่ว่ามีมาครับแถว2ดาโก้หลอกล่ออยู่ ตอกส้นกลับมา ทางสุภชัยคมศิลป์ครับ โดนทางอาทิตย์ดาวสว่างบังไว้ครับออกหลังไปเลยครับโอ้โห ยิงแบบใบไม้ร่วงเลยครับลูกยิงของดาโก้ทาเซฟกี้ครับ ร้ายกาจมากครับลูกนี้แต่ว่าบอล ไปชนคาน SCG บุกมาบ้างครับจังหวะนี้เหมือนบอลจะออกครับแล้วก็เป็นปิยพลปาดมาหน้าประตูแล้วก็วุฒิชัยทาทองสอดเข้ามายิง 1-0 เลยครับ โอ้โห ดูการทำเกมรุกมาจังหวะนี้ครับปิยพลจับบอลนี่เหมือนบอลจะหลุดออกจากเส้นไปแล้วครับแล้วก็เป็นวุฒิชัยสอดมาสกิดบอลเปลี่ยนทางไปที่เสาแรกครับตุงตะข่ายไปเลยครับ1-0ครับ นาทีที่37ครับบางกอกกลาส FC โดนทะลวงตะข่ายแล้วครับ แต่ว่า BG ก็พยายามครับ ทำประตูตีเสมอแต่ว่าหมดครึ่งแรกครับ SCG เมืองทองยังนำอยู่1-0มาลุยต่อในครึ่งเวลาหลังครับฟรีคิกยังไม่ผ่านมือธีรพงศ์พุทธสุขาครับ ยิงของเจเมนเทนเนนครับโอ้โห แล้วก็หลุดมาจังหวะนี้ครับได้ยิงทางลาซารัสเคมบี้ครับแต่ว่าก็ยังไม่เข้ากรอบครับ นี่ลงมาช่วงครึ่งเวลาหลังครับ บอลลากมาไม่มีใครประกบครับ มองมาแล้วก็กดด้วยขวาแล้วตกพื้น1-1เลยครับเอวิโลฮะ ดาวเตะชาวนามิเบียครับที่มาทดสอบฝีเท้ากับบางกลาสครับได้ยิงลูกนี้ตกพื้นแล้วเป็นประตูตีเสมอให้กับ ทีมเดอะแรบบิทครับชมอีกครั้งครับไม่มีใครประกบครับยิงแล้วบอลมันตกพื้น1จังหวะครับ วิษณุศักดิ์แก้วเรืองนี่กาจังหวะผิดแล้วบอลทุงตะข่ายไปเลยครับนาทีที่60ครับ วิลลี่อวิลโลฮะ ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะได้เซ็นสัญญากับบางกลาส FC หรือไม่ครับ บีจีนี่บุกอย่างต่อเนื่องครับปวินวัฒน์บุญยงเบิ้ลบอลจังหวะเดียวครับไปถึงสุขใส่ไก่แก้วครับโต้กลับเร็วมา ล็อก1ด่านครับไหลมาหน้าประตูลาซาลัสเข้าไม่ถึงครับ โดนแซะจากด้านหลังครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับ โต้กลับมาสวยเหลือเกินครับจังหวะนี้ บีจียังบุกต่อเนื่องครับ สิพันธ์ชุมช่วยครับเปิดไปหน้าประตูบอลฉลับครับ แล้วไปที่ดาโกทาเซฟกี้ได้ยิงโอ้โหแต่ว่าโดนไม่ดีครับโดนเบียดไว้แล้วก็ยิงออกไปเลยครับ ดาโกทาเซฟกี้ อวิโลมาอีกครั้งได้กดด้วยซ้ายแต่ว่าเข้าข้างหน้าต่างครับ ฟอร์มนี้จี๊ดดีทีเดียวครับสำหรับดาวเตะชาวนามิเบีย ช่วงท้ายเกมครับบอลเตะมุมมาแล้วก็มาเข้าศีรษะของ อาริสบอก้าครับโอ้โห ชมอีกครั้งครับ เปิดมากลางประตูแล้วครับไม่โดนจังหวะแรกมาถึงตรงนี้ครับ อาริสบอด้าครับ2-1เลยครับ นาทีที่86ครับโอ้โห นึกว่าจะได้ชมจุดโทษแล้วครับแต่ว่าเป็นประตูนี้ ยังไม่พอครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับกับซีเดชเวชวงศ์ครับ หลุดไปดีดบอลหนีมือธีรพงศ์พุทธสุขาครับเป็นประตูที่3ให้กับกิเลนพยองครับ ชมอีกครั้งครับโอ้โห พริ้วมาดีเหลือเกินครับแล้วก็ ชิปโอ้โห หมดปัญญาครับจังหวะนี้แล้วก็เป็นประตูที่3ครับให้ทาง SG เมืองทองยูไนเต็ดนำ BG 3-1ครับ แม่ BG มาพลาดช่วงท้ายเกม2ประตูเลยครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ SG เมืองทองยูไนเต็ดครับเอาชนะบางกอกกล๊าส FC ไป3-1ครับพร้อมกับคว้าโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปครองได้สำเร็จครับ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อนักกีฬาคนพิการจะได้ไปประสบความสำเร็จที่อินชอนในพาราลิมปิกเกมนะครับในภาพรวมของบางกอกกล๊าสวันนี้ก็เป็นการเรียกว่าให้นักเตะทุกคนมีการเคลื่อนไหวหมดนะครับก็ขยับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับถามว่าซีเรียสไหมก็ซีเรียสนะครับกับผลการแข่งขันไม่ใช่ว่าไม่ซีเรียสนะครับแต่เราก็อยากให้นักบอลทุกคนเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าฤดูกาลก็ใกล้จะเปิดแล้ว แล้วก็มีถ้วย FA คัพที่รอเราอยู่ด้วยนะครับก็ปีหน้านะครับก็คิดว่าน่าจะจัดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเห็นก็เรียกร้องว่าไม่น่าเว้นก็น่าจะจัดทุกปีนะครับปีหน้าเราก็คงเป็นเจ้าภาพนะครับก็คงไปเจอกันที่สนามบางกอกกล๊าสนะครับก็เดี๋ยวเราคอยดูกันปีหน้าแล้วกันนะครับก็กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยสิ่งดีๆเหล่านี้เราก็ควรจะมีทุกปีนะครับก็วันนี้ก็ฝากขอบคุณแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับบางกอกกล๊าสก็มาเยอะเมืองทองก็มาเยอะพอสมควรนะครับก็เรียกว่าทำกิจกรรมดีๆนะครับช่วยกัน ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ดังๆ yeah ร้องตะโกนให้ทีมของเรา ที่จะแข่งไปสูดหัวใจ อยู่ในเกมของลูกผู้ชาย yeah เสียง